มิงกะลาบะอโลกมระอินจามะละ จะอยู่ทำงานหรือจะกลับบ้าน ขณะนี้ เอ็น จี โอ จากฝั่งพม่า ที่ต่อต้านรัฐบาลเมียนมา และ ผู้หนีภัยสงครามจากพม่า ที่ต่อต้านรัฐบาลพม่าได้กลับเข้ามา ในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก ซึ่งมาสร้างความเดือดร้อนให้กับ คนไทยและประเทศไทย
ตอนมาก็มาอย่างเสือ แต่ตอนกลับจะต้องกลับอย่างแมว อยู่กันไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่ด้วยกัน จะอยู่อย่างมีงานทำ อยู่อย่างคนมีเงิน หรือว่าจะให้เขาไล่กลับอย่างแมว สวัสดีค่ะ พบกับ Paduern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าเจ้าเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณทุกๆ เอฟ ซี นะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Paduern Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณพี่น้องสู้ผู้สุขคนนะคะ พี่น้องจ๋า เป็นยังไงล่ะคะ ชาวพม่าทั้งหลายอยู่ดีไม่ว่าดี มาทำเรื่องทำราวให้คนไทยเดือดร้อน ทำเหมือนกับว่าตัวเองเป็นเจ้าของประเทศใช้ประเทศคนอื่นเป็นที่ทำการที่ไม่ดีทำทุกอย่างที่ตัวเองคิดว่าอยู่บ้านตัวเองแล้วทำไม่ได้ คิดจะมาทำที่ประเทศไทยให้คนไทยเราเดือดร้อน ยิงจองหองแล้วทีเนี้ยเป็นยังไงอยู่ยากขึ้นทุกวันไม่มีใครยอมคุณหรอกครั้งแรกๆก็จะคิดว่าไม่เอาเรื่องเอาราวคิดว่าจะปล่อยไป แต่พอคุณเห็นว่าคนไทยไม่ เอาเรื่องเอาราวอะไรก็ถึงถึงว่าตัวเองทำได้ทุกอย่าง ฮึกเหิมพยองขึ้นมาแล้วเป็นยังไงตอนนี้หนีกันหัวซุกหัวซุนไม่มีใครยอมตรวจล้างทุกบางไม่ว่าจะเป็นบางบอนหรือว่ามหาชัยหรือว่าจะเป็นนนทบุรีทีนี้ล่ะคนดีๆเขาก็อยู่ยาก พม่าดีๆเขาก็อยู่ไม่ได้เขาก็ทำให้เขากลัวไปด้วยหมดทุกอย่างคนที่ไม่ดีมาสร้างเรื่องเอาไว้แล้วก็หนีกลับไปคุณอยู่ไม่ได้แน่นอนนะคะถ้าเก่งจริงๆอ่ะกลับไปสู้รบเป็นทหารพม่าไปสู้รบกู้บ้านกู้เมืองของคุณคืนจะดีกว่าไหม ไปช่วยกันกอบกู้บ้านเมืองไปช่วยเขาผู้ที่เขาลำบากคนที่เขา ทำเพื่อบ้านเมืองนั่นเขายังเห็นคุณค่าซะดีกว่าแต่คุณมาทำแบบนี้ที่ประเทศไทยเนี่ยไม่เห็นมีค่าอะไรตรงไหนเลยไม่เห็นใครเขามองว่าคุณมีค่ากันเลยนะคะอย่าลืมว่าการทำอะไรที่ไม่ดีอยู่ประเทศเขามีแต่เขาจะไล่คุณออกจากประเทศและไล่คุณหนีจากบ้านเมืองของเขาเท่านั้น อย่างที่ในคลิปที่จะให้ดูต่อจากนี้ไปนะคะ ว่ามันเป็นอย่างไรและพม่าบางคนนั้นมีความคิดเห็นอย่างไรกับคนกลุ่มที่ทำความเดือดร้อนให้กับประเทศไทยบ้างไปค่ะ เราไปดูคลิปกันเลยนะพร้อมๆกันเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ
จะอยู่ทำงานหรือจะกลับบ้าน ขณะนี้ เอ็น จี โอ จากฝั่งพม่า ที่ต่อต้านรัฐบาลเมียนมา และ ผู้หนีภัยสงครามจากพม่า ที่ต่อต้านรัฐบาลพม่าได้กลับเข้ามา ในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก ซึ่งมาสร้างความเดือดร้อนให้กับคนไทยและประเทศไทย อีกทั้งยุยงส่งเสริมชักชวนให้แรงงานชาวเมียนมาที่อยู่ก่อนแล้วและทำงานด้วยความสุจริตตั้งใจทำงาน ยุยงให้กระทำความผิด ประท้วงหยุดงาน ซึ่งมันไม่ดีเลย ปกติ แรงงานชาวเมียนมาเป็นคนน่ารักเป็นคนดีซื่อสัตย์ขยันขันแข็งอดทนตั้งใจทำงานหาเงินส่ง ไปยังบ้านตัวเองเลี้ยงดูครอบครัวตัวเองจนมีฐานะมั่นคง แต่ในขณะเดียวกัน ชาวพม่า ที่มา ล่าสุดนี้เป็นคณะของ หนึ่งพวกลี้ภัยสงคราม สองที่ต่อต้านรัฐบาลเมียนมาสาม เอ็น จี โอ ที่ต่อต้านรัฐบาลเมียนมา อยู่ในกลุ่ม ที่ต่อต้านรัฐบาล ได้มาตั้งก๊วนตั้งกลุ่ม ตั้งแก๊งอยู่ในประเทศไทยสร้างปัญหาให้กับประเทศไทย ก่ออาชญากรรมในประเทศไทย จนทางการ รับทราบและเก็บข้อมูลมา มากแล้วและรู้ตัวแล้วหลายคน ต่อไปจะอยู่ในขั้นตอนดำเนินการแล้ว ขอให้แรงงานชาวเมียนมาที่ตั้งใจทำงานอยู่เดิมแล้วอย่าได้หลงเชื่อหลงกลพวกกลุ่มก้อนนี้ขอให้ตั้งใจทำงานต่อไป เชื่อผมครับ อย่าหลงกล ชาวเมียนมาที่มารอบหลังนี้พวกนี้ไม่ได้หวังดีกับพวกคุณเลย พวกนี้ต้องการให้พวกคุณ ไปร่วมทำสงคราม กับพวกเขา ที่ประเทศเมียนมา ทั้งๆที่พวกคุณต้องการความสงบสุข ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองไม่ต้องการอำนาจ ในขณะที่ เอ็น จี โอ ที่หนีลี้มาลี้ภัยมาพวกนี้เขาต้องการอำนาจการปกครองในประเทศเมียนมา เชื่อผมอย่าไปหลงกลเป็นเครื่องมือพวกนั้นเด็ดขาดทำงานต่อไปครับเก็บเงินเลี้ยงดูครอบครัว นะครับ
ငါလည်းပြောစကားနဲ့ပြရှင်အဲ့လိုမငယ်ချင်းချင်းကအန်တော့တလည်းအနတလည်းဘာလို့မလဲအဲ့ဒါငါလုံးဝမကြိုက်ဘူးငါအမုန်းဆုံးပဲအဲ့ဒါပငယ်ချင်းချင်းကွာမင်းတို့ပြဿနာတက်ရင်မင်းတို့မကျင်တော့လားမကျင်တဲ့လက်ညှိုးထိုးပြီးတော့ပြင်အောင်ပြောတောင်းနေတယ်မလားမနန်တော့လည်းဆိုဆိုငါ့ကိုလာပြောငါငါဝဲပြီးထိုးလိုက်မယ်ဒါပဲဟိုအနတ်လုံးမာတော့ဒါလုံးမာတော့လူလူကောင်းလဲမှာအဆက်မရှိနဲ့ငါအဲ့ဒါကြိုက်ငါအဲ့ဒါတွေ့ငါပြီးမခံဘူးနော်ငါငါလည်းငါလည်းမလုပ်ဘူးမင်းတို့တွေလည်းလုပ်ရမှာမဟုတ်ဒါမကောင်းတဲ့ဟာဥမာကိုရတရားရလည်းဖြစ်ပြီဆိုတော့ဒီပငယ်ချင်းကိုကိုရစကားနဲ့ပဲဆင်ရမယ်လေမဟုတ်လားကိုပြောတာအဲကိုအခြားလူအပြင်လူကိုရမှုဆိုတော့မျိုးဘောမဟုတ်လားအချင်းချင်းပဲကွာစကားနဲ့ပဲပြောကြလေစကားနဲ့ပဲပြင်ရှိတယ်မဟုတ်လားဘာလဲပစ္စည်းတကားကဒါမဟုတ်လဲဟိုသူ့ကိုငယ်ချင်းခေါ်ညာသူ့ငယ်ချင်းခေါ်လိုက်အားပြန်ချတော့မယ်အဲ့လုံးဝအဖွဲ့အတွက်ဟိုနာမည်ပြတ်တယ်နစ်နာတယ်နော်အဲ့ဒါညီတို့လည်းမှတ်ထားနော်ဒါလား မေတို့ ဟိုဟိုရတယ်ကဲပဲဟိုဒီဒီလောက်စီစဉ်ရရင်လည်းနောက်ညီတို့လည်းဟိုဘာလဲဘယ်လိုပြောမလဲတခါတခါဟိုဆက်ဘလာပေါ့နော်ကိုကြီးကညီတို့ကိုကြီးကိုလည်းနားလည်ပြီးပေါ့နော်ကိုကြီးလည်းအမြဲတမ်းအားလာမဟုတ်ဘူးလေခါလေကြလာမအားလည်းခါလည်းပါတယ်ဟိုပဲညီတို့လည်းဟိုဆက်ဘလာကိုကြီးစီနော်ဥမာကိုကြီးဆက်ဘလာလို့မရရင်ကိုကြီးဘိနာမှာဘူးလို့ရှိတယ်ဘူးကကိုကြီးစီလာလဲတို့လည်းပြီးတာပဲမှာတမ်းပြဆက်ဘလာလေးမလားဟိုကကြီးကနေစပြီးတော့အာအတိကိုကြီးလောက်ပေးမှာတော့မနိုင်တော့ဘူးခါလေရရင်လေမဟုတ်ဘူးလားနော်ကိုကိုစီစနေကိုညီတို့မှလည်းညီတို့အရင်
เคแก๊งพม่าที่เป็นดราม่าอยู่ตอนนี้นะครับผมขอเป็นตัวแทนในฐานะคนพม่าที่มาทำงานอยู่ในประเทศไทยนะครับตอนแรกก็เข้าใจว่าคิดว่าทางแก๊ง อาร์ ยู เค เนี่ยรวมตัวระดมเงินเพื่อที่จะส่งไปให้ประชาชนที่ลำบากอยู่ในประเทศพม่าคิดว่ารวมตัวกันเพื่อการกุศลคนพม่าที่มาทำงานอยู่ในประเทศไทยมีหลายล้านคนนะครับจุดประสงค์ที่มามาประเทศไทยก็คือทำงานหาเงินเพื่อที่ส่งไปให้พ่อแม่เลี้ยงพ่อแม่เลี้ยงครอบครัวแล้วก็มีพม่าอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ออกมาเรียกร้องสิทธิเท่าคนไทยทุกวันนี้พวกผมก็ยังคิดอยู่นะครับยังสงสัยอยู่ว่าพม่าที่ออกมาเรียกร้องสิทธิเท่าคนไทยเนี่ยพวกมันเนี่ยเอาความกล้าจากที่ไหนมาเรียกร้องสิทธิเท่าคนไทยพวกผมอ่ะไม่เห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นด้วยกับพวกมันคนที่อยู่เบื้องหลังตัวดีๆเลยอ่ะ เอ็น จี โอ และสถานทูตพม่าไอ้พวกเนี้ยตัวดีเลยและแก๊ง อาร์ ยู เค แก๊งพม่าที่เป็นดราม่าอยู่ตอนนี้นะครับผมเห็นว่าแก๊ง อาร์ ยู เค เนี้ยสร้างความเดือดร้อนให้กับคนพม่าที่มาทำงานอยู่ในประเทศไทยมากๆคนพม่าที่มาทำงานอยู่ในประเทศไทยต้องมีแค่จุดประสงค์เดียวไม่ใช่มาตั้งแก๊งเหมือนมาเฟียต้องมีแค่จุดประสงค์เดียวมาทำงานหาเงินตั้งใจทำงานหาเงินอยู่แบบถูกกฎหมายเพราะว่ารัฐบาลก็ช่วยเหลือ มากๆแล้วมาแบบผิดกฎหมายมาอยู่เมืองไทยและทำบัตรให้ด้วยไม่ต้องกลับประเทศไปทำบัตร สามารถทำบัตรในประเทศไทยได้เลยแค่นี้ก็มันมากพอแล้วผมคิดว่าแค่นี้ก็มันมากพอแล้วนะครับต้องมีจุดประสงค์เดียวทำงานหาเงินตั้งใจทำงานหาเงินและส่งให้พ่อแม่ถึงเวลากลับไปใช้ชีวิตในประเทศของตัวเองกลับบ้านผมขอเป็นกระบอกเสียงตัวแทน คนพม่าที่มาทำงานอยู่ประเทศไทยอย่างถูกต้อง พวกผมไม่เห็นด้วยที่มาตั้งแก๊งเหมือนมาเฟียแบบนี้และเรียกร้องสิทธิเกินตัวพวกผมไม่เห็นด้วยครับผมเชื่อว่าคนพม่าหลายๆคนน่ะอยากออกมาพูดเหมือนผมเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่แบบสื่อสารพูดภาษาไทยไม่ได้ถ้าถามว่าพวกผมเนี่ยไปเตือนได้ไหมไปห้ามได้ไหมไม่แน่นอนครับไม่สามารถไปห้ามได้เพราะว่าลองคิดดูนะครับคนธรรมดากับแก๊งมาเฟียอำนาจแก๊งมาเฟียกับอำนาจคนธรรมดามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับก็ได้แค่ออกมาพูดแบบนี้ครับพวกผมไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่พวกมันทำ